ก็สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมานานนะฮะ วันที่ แลนอีกคันหนึ่งผมเสร็จเป็นแลน เอส สาม ก็เดี๋ยวเรา จะไปดูกันเลย ว่าแลนคันนี้ทำอะไรไปมั่งครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในแลน เอส สาม เอ ครับ เป็นแลนช่วงสั้น นี่นะฮะ เป็นแลนช่วงสั้น อ่า ตอนนี้ที่เปิดกระจกอยู่ก็เพราะว่า ผมทำการล้างภายนงภายในไว้ครับ ล้าง ทำความสะอาดไว้ครับ เดี๋ยวคันนี้จะเก็บทรงเก็บสีเก็บภายในใหม่หมดครับ นี่ล้าง เอาไว้ เพราะว่าตอนที่ผมไปจอดนั้น แมวมันฉี่ไว้ครับ มันฉี่ไว้ เต็มไปหมดเลย เลยต้อง เปิดอย่างนี้ไว้ เมื่อวานผมก็พอได้รถมาเมื่อวานใช่ไหมผมก็ นี่เลย ถอดเบาะคู่หน้าแล้วก็ฉี่เข้าไปทั้งคันนะครับ ใช้แฟบ ถอดพรมออกมา โอเค คันนี้นะ ตอนแรกมันไม่ใช่ในสภาพนี้เลย สภาพแรกคือ ในส่วนของกันชน เป็นเหมือนคันนี้ นี่ เป็นเหมือนคันนี้เลย นี่นี่กันชนยังอยู่เลย นี่เป็นกาดหน้าครับ นี่กาดหน้ายังอยู่เลย แล้วก็มีไซเรียว ไซเรียวตีออกมาลงถึงนี่ครับ ก็ เอาง่ายๆคือ แบบคืออย่างนี้ ตีอย่างนี้ครับ ใช่ แต่ คือมันซ้ำไปแล้ว เลยจะต้อง ตีออกมาให้มันแปลกใหม่ มาดู เริ่มแรกกันเลย เริ่มจาก กันชนหน้าครับ กันชนหน้านี้ตีใหม่หมดเลยนะ แล้วก็มีเขา นี่ครับ มันจะทำให้รถดูบึกขึ้นดูแบบมีมิติ แล้วก็มีอันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไม่ปล่อยโล่งอย่างนี้ เรากำลังจะคิดอยู่ว่าหน้ารถเนี่ย จะใส่เหลี่ยมหรือใส่กลมเหลืองหรือขาวไฟครับ ระบบไฟ อ่ะ มาดูระบบไฟนี่กัน นี่ฮะ มันไม่ใช่เลบิกนะ อ่า นี่เลบิกคือแบบนู้น อันนี้ไม่ใช่เลบิก อันนี้เป็นของ มิตซูแลนเซอร์ น่าจะตัวมิตซูมิชิตัวนอกครับ นี่เป็นกระจก แข็งแรง ถือว่าสว่างแต่สว่างแพ้เลบิกนะ ใช่ แต่ อันนี้อย่าไปคุยด้วยมัน <laughs> อันนี้มันสว่างแบบ แสบตา ส่วนระบบเป็นคันนี้นะ เป็นวินเพานี่วินเพาวินเพาซ่อนไว้ข้างในคงไม่เห็นหรอก ไม่รู้จะเห็นหรอ อ่า นี่เป็นวินเพาอยู่ข้างใน ส่วนช่วงล่างครับ อ่าช่วงล่างคันนี้เก็บสีมาใหม่นะแต่ยังไม่ได้ล้างให้มันดีเพราะว่าผมเพิ่งไป test ระบบขับสี่มาคันนี้เป็นช่วงล่างเจ็ดแปด หน้าหลังเหมือนกัน นี่ diff lock ครับเจ็ดแปดหน้าหลัง diff lock ทั้งเส้นเลยสองเส้น โช้คโปรคอม นะครับ เพิ่งเบิกใหม่ๆมาเลยดูสิใหม่ๆเอี่ยมๆเลย ส่วนแหนบเป็นของจิ๊บมิซูหน้าหลังนิ่มครับนี่วินเผา เห็นไหมฮะวินเผาก็ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยรุ่นนี้นะใส่มาอ่ามาดูส่วน เขาเรียกว่าเหมือนแบบกาด คันนี้ก็งานสร้างครับเป็นเหล็กแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนนี้ครับผมไปซื้อมาจากร้านสงวนเป็นครอบไฟหน้า Defender อู้ครอบแพงกว่านะ หลักๆที่ผมซื้อจากร้านสงวนมาก็จะมี กรอบ ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างเลย แต่ยังไม่รวมนี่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  กระจก โคตรแพง คู่สี่พันครับ อ่าต่อไปครับมาดูเรื่อง snorkel snorkel คันนี้ไม่ใช่งานอะไรเป็นงานสร้างของทางอู่เองเนี่ย แบบนี้หายากครับเป็นหัวเห็ด ส่วนโป่งคันนี้นะอ่ะลืมบอกความพิเศษของ แลนคันนี้คือถ้าเป็นแลนรุ่นอื่นจะเป็นอลูมิเนียมใช่ไหม ของผมเนี่ย เป็นเหล็กแล้วนี่ อ่าส่วนที่เป็นเหล็กคือส่วนไหนคือส่วนหัวครับในช่วงหัวนี่ นี่คือส่วนที่เป็นเหล็กตีออกมาเป็นเหล็กนี่ด้วยครับ เลยจะเป็นสนิมเห็นไหม เป็นเหล็กแล้วมาดูเรื่องภายในกัน ภายในน่าจะเป็นแหลกของ Land Cruiser เจ็ดสิบ ครับใช่ของเจ็ดสิบ เอามาแปลงใส่กันได้ครับนะ ถือว่าลงตัวแต่ข้อเสียของมันจะทำให้เอกลักษณ์ของแลนคือตรงนี้นะที่มันเป็นช่องลมอ่ะเปิดออกมา มันเปิดไม่ได้ เบาะเป็นเลคาโลหัวตะข่ายครับแท้แต่วันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนครับเดี๋ยวจะขายเปลี่ยนเพราะว่ามันเก่าแล้ว แล้วก็มี แหลกหลังคาของงานญี่ปุ่นครับ ถือว่าแข็งแรงดี ข้างหลังก็เหมือนกันครับมี แข็งแรงเหมือนกันอันนี้ก็งานสร้างเหมือนกันนะ ไฟเลี้ยวเบิกใหม่อันนี้ก็กันชนเพิ่งทำใหม่เหมือนกันครับเพราะว่า คันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางอันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โป่งนี่ก็เป็นโป่งโป่งเหล็ก นี่ฮะ วันนี้รถเยอะหน่อย มาดูเรื่องเครื่องกัน แฟบ พอเปิดออกมาทุกคนจะสงสัยว่าอันนี้เครื่องอะไรครับ อ่ะ อันนี้คือ หนึ่ง พี แซด ห้าสูบ เป็น หนึ่ง พี แซด ที รหัส จาก เอช แซด เจ ฮะ นี่ หนึ่ง พี แซด ครับ ขนาด สามพันห้าร้อย อันนี้ชนเกียร์พาโดครับ นี่เทอร์โบนะฮะ นี่ห้าสูบ คือรุ่นเนี้ยจะเป็นน้องกับ หนึ่ง เอช ดี หนึ่ง เอช ดี คือคันนี้ นี่ นี่ หนึ่ง เอช ดี อันนี้ หนึ่ง พี แซด เป็นน้องกัน ถือว่า อันนี้ยังอืดๆอยู่ครับ เพราะว่ารถหนึ่งรถหนักด้วย เดี๋ยวเราจะไปตี เอ้ย ไปทำปั๊ม ปั๊ม เป็นปั๊ม สิบสอง มิล ครับ ก็นี่พุ่งละ อ่ะ ลืมบอก คันนี้ตีหน้า Defender มา แต่ Defender เนี้ยจะเป็น Defender ตัวใหม่ คือหลักๆคันเนี้ยตีเป็นของ Defender ตัวใหม่หมด ส่วนคันนู้น ตีเป็น Defender ตัวแรก แล้วก็แปลงเยอะเหมือนกัน กาดเป็นกาดฮัมวี่นะฮะ เป็นงานสร้าง อันนี้ก็งานสร้างเหมือนกัน หลักๆก็คันนี้ คันนี้จะทำเป็นสีเทาครับ สีเทาฮุนได เราไป search ดู เป็นเทาฮุนได แล้วก็จะลงแม็กสามสิบห้านิ้วนะฮะ กระทะมีอยู่แล้ว อ่า จะทำเป็นยื่นๆ แบบแบบอ้วนๆ เตี้ยๆนะฮะ ก็ เดี๋ยวรอติดตามกัน เดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงให้ดูครับ โอเคครับ เราจะมาฟังเสียง หนึ่ง พี แซด ห้าสูบกัน นี่นะ อยู่ในเกียร์ว่างเรียบร้อย ปึ๊บ ติดเลยเห็นไหมครับ อารมณ์เหมือน หนึ่ง เอช ดี แหละ อารมณ์เหมือนกัน อันนี้เป็นท่อคือ ท่อเลดท่อเลดออกมาหมดแล้ว ท่อเลดออกมา เป็นท่อเลดออกมาสามนิ้วฮะ ก็วันนี้คงจบแล้วนะ สำหรับการรีวิว เอส สาม ตีหน้า Defender คันนี้ เครื่องหนึ่ง พี แซด ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ สนับสนุน Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยผมก็มือใหม่ครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามในวันนี้ โชคดี